นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จ สมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันอาทิตย์แรม สิบ ค่ำเดือน สี่ ปีมะโรง วันนี้เหมาะแก่การมงคลครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีเขียวสีเขียวขี้ม้าสีตองอ่อนสีอับโชคของวันนี้คือสีฟ้าสีน้ำเงินสีครามสีน้ำทะเลสีกรมท่า ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือหยกมรกตพลอยสีเขียวหินสีเขียวเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือ สอสราสอบรสีสอเสือหอหีบรอจราอ่างและหอนคูกเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิง เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตวตักขอฐานดำดวงทองพุทธเท่าและนอนเนนเลขมงคลวันนี้เลขสี่เลขศูนย์และเลขห้า Mindset วันนี้ เจ้าคุณเทียบวัดโพสอนไว้ว่า ยามที่หินก้อนใหญ่ขวางทาง ผู้อ่อนแอหมายถึงอุปสรรค ผู้กล้าหมายถึงที่เหยียบ ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ